Smart Trade กับ Classic Gold โทร 0 2618 0808
สำหรับช่วง Smart Trade ในวันนี้นะครับผมเราจะเข้ามาค้นหาโอกาสในการลงทุนในทิศทางของราคาทองคำที่ยังคงมีทิศทางของการปรับตัวลดลงมา แต่ว่าเช้าวันนี้ครับความเคลื่อนไหวนั้นอยู่ในกรอบแคบๆนะครับโดยล่าสุดนั้นอยู่ที่ 1,303 เหรียญ11 เซนต์ต่อทรอยออนซ์นะครับจุดสูงสุดกับจุดต่ำสุดห่างกันเพียงแค่ประมาณสัก7เหรียญเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในทองคำพร้อมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับผมเมื่อวานนี้ราคาทองคำหลุด 1,300 เหรียญนะครับแต่ว่าเช้าวันนี้ก็กลับขึ้นมาได้คุณณัฐมองทิศทางราคาทองคำยังไงครับ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะก็ถือว่าการที่หลุดระดับ 1,320 เหรียญ US ดอลลาร์ลงมานะคะก็อย่างที่เราพูดคุยกันไว้นะคะว่าสัญญาณถ้าหลุด
ครับ
1,320 ก็ถือว่าเป็นสัญญาณลบอีกครั้งนะคะแล้วก็ถือว่าจะเห็นได้ว่าเมื่อวานราคาทองคำก็ลงมาทำจุดต่ำสุด 1,294 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะคะก็ยังมองว่าโอกาสที่จะปรับลงก็ยังมีอยู่นะแต่ว่าให้ดูแนวรับที่ระดับ
ครับ
1,295 เหรียญแล้วก็ 1,285 เหรียญนะคะถ้าเกิดว่าหลุดบริเวณ 1,285 นะคะก็มีโอกาสปรับฐานลงมาแล้วก็มีโอกาสปรับลงมาที่แนวรับถัดไปที่ระดับ 1,270 นะคะแต่ว่าบริเวณ 1,270 ก็เป็นจุดสำคัญนะคะถ้าหลุดบริเวณนั้นนะคะก็มีโอกาสที่จะปรับลงมาแรงได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะก็ยังแนะนำว่า ให้ดูนะราคาทองคำบริเวณแนวรับ 1,295 1,285 นะคะแล้วก็แนวต้านบริเวณ 1,315 เหรียญแล้วก็ 1,320 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะก็สำหรับนักลงทุนที่มีการเข้ามาเปิด long position ตอนราคาทองคำมีการปรับตัวลงเมื่อวานนี้นะคะก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าปรับขึ้นไปบริเวณแนวต้านนะคะก็อาจจะปิดทำกำไรออกมาก่อนนะเพราะว่าโอกาสที่จะมีการปรับตัวลงอีกครั้งก็ยังมีนะแล้วก็สำหรับคืนนี้นะคะก็มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะซึ่งมีการประมาณไว้ที่ระดับ 370,000 รายนะคะก็ต้องดูว่าจะออกมามากกว่าหรือน้อยกว่าคาดนะคะแล้วก็สำหรับเมื่อวานนี้จะเห็นได้ว่าค่าเงิน US ดอลลาร์กลับมาแข็งค่านะคะตรงนั้นก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งที่กดดันราคาทองคำนะคะแล้วก็สังเกตเห็นว่า อย่างเมื่อวานนี้เองนะคะกองทุน SPDR ก็มีการขายอีกครั้งนะคะออกมาตันกว่าๆแล้วก็ถือว่าก็กลับมาถือสถานะที่ต่ำที่สุดในรอบ1ปีอีกครั้งนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ยังกดดันราคาทองคำอยู่นะคะถึงแม้ว่าตัว เพดานหนี้สหรัฐนะที่เส้นตาย deadline วันที่ 17 ตุลาคมนี้นะคะก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงนะสามารถขยายเพดานหนี้ได้ทันไหมนะแล้วก็ถึงตอนนี้เนี่ยถ้ามีการคาดการณ์ว่า อาจจะมีการเพิ่มเพดานหนี้ได้ทันนาทีสุดท้ายก็ได้นะเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เลยเป็นปัจจัยที่อาจจะไม่ได้ส่งผลบวกต่อราคาทองคำนักในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ
ครับผมแต่ว่าอย่างเมื่อวานนี้มีการประกาศตัว Fed Minutes ออกมานะครับผมซึ่งก็ปรากฏว่าไส้ในเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะครึ่งครึ่งซะด้วยครับนะครับครึ่งหนึ่งก็บอกว่าจะยังคงมีการใช้มาตรการ
ใช่ค่ะ
QE แต่ครึ่งหนึ่งก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ และอีกมุมหนึ่งก็มีการแต่งตั้งคุณเจเน็ตเยเลนนะครับเป็นว่าที่ประธานเฟดท่านใหม่นะครับที่จะมาแทนคุณเบเมนากี้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นส่วนเสริมทำให้มาตรการ QE ยังอยู่ แล้วก็ทองคำก็น่าจะขึ้น แต่ทำไมเมื่อวานนี้ก็มีแรงขายลงมาเหมือนกันนะฮะ
ค่ะก็จริงๆสำหรับตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตลาดก็มีการคาดการณ์อยู่แล้วว่าสำหรับการประชุม
ครับ
FOMC ในช่วงปลายเดือนนี้นะก็ยังมองว่า ตัวมาตรการ QE ก็ไม่น่าจะมีการปรับลดแต่อย่างใดในครั้งนี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าพอตลาดมีการคาดการณ์นะคะราคาทองคำก็ถ้าเกิดว่าออกมาตามนั้นจริงนะก็ไม่ได้ส่งผลบวกต่อราคาทองคำมากนักนะแต่ว่าจะสังเกตเห็นว่าอย่างครั้งที่แล้วนะคะก็ตลาดมีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการปรับลดพอออกมาเซอร์ไพรส์ตลาดนะตรงนั้นก็เลยเป็นแรงดีดให้ราคาทองคำในระยะสั้นนะแต่ว่าถามว่าในระยะยาว ส่งผลบวกต่อราคาทองคำไหมก็เปล่านะคะก็ไม่ได้ส่งผลบวก ในกรอบก็ยังส่งผลบวกในกรอบที่จำกัดเท่านั้นนะเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีการเพิ่มขนาด QE เข้ามาการคงในปริมาณที่เท่าเดิมนะก็ถือว่าตลาดก็รับรู้มาพอสมควรแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่า
อืม
อย่างเมื่อวานที่มีการเปิดเผยออกมานะก็มีครึ่งๆที่มองว่าอาจจะมีการปรับลดเพราะฉะนั้นก็ยังมองว่าโอกาสที่จะปรับลดตัว
ครับ
QE ก็ยังมีนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปหลังจากที่ได้ประธานเฟดคนใหม่นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าไม่ได้ส่งผลบวกต่อราคาทองคำมากนักแต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลลบที่จะกดดันราคาทองคำปรับลงไปค่ะ
ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่รับรู้ข่าวมานานพอสมควรแล้วอย่างที่คุณนัทได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วถ้าเป็นตัวกรอบของฟิวเจอร์ล่ะครับประเมินไว้ที่เท่าไหร่บ้างครับ
ค่ะสำหรับ Gold Future Series นะคะแนวรับอยู่ที่ระดับ 19,420 บาท แล้วก็ 19,250 บาทนะส่วนแนวต้านอยู่ที่ระดับ 19,720 บาท แล้วก็ 19,790 บาทค่ะ
ครับเอาละฮะนี่คือความเห็นนะครับของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับขอบพระคุณมากครับคุณณัฐครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีคำถามเรื่องการลงทุนสามารถโทรศัพท์เข้าไปได้ที่เบอร์ 026180808 นะครับ